Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทำไมฟ้าท่อระบายน้ำถึงต้องกลม Did you know คุณรู้หรือไม่ Did you know Did you know รู้หรือไม่ ในอวกาศมีเสียง รู้หรือไม่ ทำไมพริกไทยทำไมจามรู้หรือไม่ ทำไมใบไม้ถึงเป็นสี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Did You Know Show ครับรายการที่รวมเอาสาระทางวิทยาศาสตร์เรื่องใกล้ๆตัวนะครับหยิบมาทำให้เป็นเรื่องสนุกสนานตอบคำถามที่คาใจคุณผู้ชมครับแน่นอนวันนี้ทั้งพี่นาพี่นิ่มพี่จ้อนะครับมีทั้งคำถามและคำตอบที่เตรียมไว้ให้สนุกกันในรายการครับ เริ่มกันด้วยช่วงแรกครับคุณผู้ชมครับ Nature and Engineering นะครับ พี่จ้อครับคุณผู้ชมฟิตฮะอยากจะมีหุ่นแมนไว้อวดสาวว่ายน้ำใหญ่เลยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าขึ้นจากน้ำตัวเหี่ยวเลยฮะมือนี่เหี่ยวเท้านี่เหี่ยวมากคำถามก็คือมันเหี่ยวได้อย่างไรเดี๋ยวพี่จ้อจะมีคำตอบนะครับช่วงที่2ครับ Food and Lifestyle ครับผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่ค้างคาใจสาวๆหรือไม่อาจจะเป็นหนุ่มๆบางคนนะครับ กินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแต่บางคนกินนิดเดียวอ้วนแทบแย่เลยนะครับมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์หรือเป็นเพราะอาหารการกินกันแน่เดี๋ยวพี่นิ่มมีคำตอบครับส่วนช่วงสุดท้าย Health and Beauty นะครับเป็นช่วงของพี่นาแล้วครับคุณผู้ชมครับพี่นาครับไปกินของเย็นปรากฏว่าโอ้โหเสียวสะท้านเลยฮะเสียวฟันครับ คำถามก็คือมันเสียวฟันมันเกิดขึ้นได้อย่างไรวิธีการป้องกันเอ๊ะมันจะน่ากลัวถึงขั้นต้องเสียฟันไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวพี่นาจะมีคำตอบเรื่องนี้นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้พี่จ้อฟิตสุดๆเลยครับว่ายน้ำทั้งวันกะจะเอาใจสาวหุ่นดีๆไปอวดครับว่ายไปได้แป๊บเดียวปรากฏเกิดปัญหาขึ้นมาครับมือนี่เหี่ยวเลยฮะไม่รู้ว่ามันเหี่ยวเพราะอะไรนะครับคุณผู้ชมดูสิครับตั้งใจว่ายขนาดนี้มือเหี่ยวเท้าเหี่ยว เอ๊ะเกิดจากอะไร พี่จ้อมีคำตอบครับ
ท่านผู้ชมครับการว่ายน้ำในช่วงหน้าหนาวนี่มันช่างให้ความรู้สึกที่ ดีเสียนี่กระไรนะครับแต่การว่ายน้ำทุกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามมันจะมาพร้อมกับรอยเหี่ยวย่นที่เห็นอยู่นี้นะครับทั้งมือและเท้าของท่านครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเกิดรอยเหี่ยวย่นเฉพาะแค่มือและเท้า ไม่เกิดที่แขนขาตัวหรือหน้าเลย เวลาที่เราอยู่ในน้ำนานๆ ส่วนของผิวหนังที่จะเหี่ยวก่อนก็คือมือและเท้าของเรานะครับ นั่นเป็นเพราะว่าผิวหนังชั้นนอกบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้าที่ซึมซับน้ำได้ดีจะขยาย ในขณะที่ผิวหนังชั้นในซึ่งไม่ซึมซับน้ำจะไม่ขยาย ก็เลยทำให้ผิวหนังบริเวณนี้เหี่ยวย่นเวลาแช่น้ำนานๆ แล้วทำไมถึงเกิดเฉพาะบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้า อันนี้ต้องมาดูโครงสร้างของผิวหนังในแต่ละส่วนของร่างกายเรานะครับ ผิวหนังมี2ชั้น ชั้นในเรียกว่าหนังแท้ ส่วนชั้นนอกสุดเรียกว่าหนังกำพร้า บนผิวหนังกำพร้าจะมีโปรตีนที่เรียกว่าเคอราตินอยู่ โปรตีนชนิดนี้จะปกคลุมหนังกำพร้าในลักษณะที่เป็นแถวหรือแนวอย่างเป็นระเบียบคล้ายกับตารางเล็กๆ เมื่อแช่น้ำนานๆ โปรตีนเคอราตินจะทำให้ผิวหนังกำพร้ายืดหยุ่น ขยายตัว และพองตัว ดูดซับน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังชั้นในบุบสลาย และสามารถกลับไปสู่สภาพเดิม เมื่อน้ำแห้งหรือระเหยไปหมด ทีนี้พอหนังกำพร้าซึ่งบางมาก ขยายหรือพองตัวหลายเท่า ขณะที่ยังเชื่อมติดอยู่กับหนังแท้ที่ไม่ขยายตัวอยู่ข้างล่าง มันก็จะโค้งหรืองอเพื่อรองรับกับขนาดที่ขยายขึ้น จึงทำให้ผิวหนังเรานั้นเหี่ยวและย่นนั่นเองครับคำถามก็คือ แล้วทำไมส่วนอื่นๆไม่เหี่ยวไปด้วย นั่นเป็นเพราะว่าหนังกำพร้าบนตัวเรามีความหนาบางที่ไม่เท่ากันครับ ที่ใบหน้าและส่วนอื่นๆจะบางที่สุด แต่ที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าจะหนาที่สุด ดังนั้นจึงเหี่ยวที่สุดเมื่อแช่น้ำนานๆ ผิวของคนเราจะสร้างเซลล์ใหม่ออกมาตลอดเวลานะครับ เซลล์ใหม่จะถูกดันขึ้นมาถึงชั้นเคอราติน หลังจากนั้นมันจะตายและหลุดออกมาเป็นขี้ไคลภายใน 3 สัปดาห์พอแก่ตัวลงกระบวนการนี้จะช้าลงตามครับ และทำให้ผิวหนังทุกชั้นบางขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะผิวหนังกำพร้า ท่านผู้ชมครับ รอยเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ทั้งที่มือและเท้าก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราว่ายน้ำแต่ก็ยังดีนะครับที่หนังกำพร้าของเรานั้นหนาที่แค่มือกับเท้า ถ้าหากว่าหนาเท่ากันทั้งตัวแล้วก็ คนที่จะไปว่ายน้ำก็คงจะมีน้อยลงแน่ๆนะครับ
คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วหลักการนี้สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ เรียกกันว่าออสโมซิสครับออสโมซิสก็คือน้ำผ่านเข้าออกได้ในเยื่อบางๆหรือว่าผิวหนังของเรานั่นเองฟังแล้วเดี๋ยวงงคุณผู้ชมครับผมเตรียมอุปกรณ์มาทำการทดลองเรื่องออสโมซิสให้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะครับอุปกรณ์อยู่บนโต๊ะทั้งหมดแล้วครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคุณผู้ชมครับก็จะมีไข่ไก่ดิบนะครับมีสีผสมอาหารนะมีน้ำผึ้งนะครับมีน้ำส้มสายชูมีน้ำเปล่าครับเริ่มต้นเลยต้องเอาเปลือกไข่ออกก่อนครับจะเอาออกยังไงใช้วิธีการแบบนี้ครับคุณผู้ชมเอาเปลือกเอาไข่ดิบใส่ลงไปในถ้วยนี้นะครับและก็เอาน้ำส้มสายชูครับราดลงไปเลยครับคุณผู้ชมครับราดลงไป แบบนี้นะครับ ต้องทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 วันครับหลังจากทิ้งไว้นะครับพอทิ้งไว้สัก2วันเปลือกมันก็จะกระเทาะล่นออกไปแบบนี้ หยิบขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชม เอามือถูๆหน่อยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เปลือกไข่หายไปหมดแล้วนะครับพระเอกของเราก็คือเจ้าน้ำส้มสายชูเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดมันก็เลยไปกลัดเปลือกไข่ทำให้เปลือกหายออกไปเหลือแต่เยื่อบางๆแล้วนะครับเยื่อบางๆแบบนี้นี่ถ้าดูจะเห็นข้างในมีไข่แดงกลิ้งไปกลิ้งมาเลยนะครับ เยื่อบางๆตรงนี้ก็เปรียบเหมือนกับผิวหนังของเราครับหรือว่าตัวเมมเบรนนั่นเองซึ่งน้ำสามารถจะผ่านเข้าออกเยื่อบางๆนี้ได้ครับเรียกว่าออสโมซิสนะครับเรามาทดลองกันครับว่าน้ำจะสามารถผ่านเข้าออกได้หรือไม่นะครับ
Did you know คุณรู้
แล้วก็ เอาไข่ใส่ลงไป เราจะทดลองว่าน้ำจะออกมาจากไข่หรือออสโมซิสออกมาข้างนอกได้หรือไม่วิธีการก็คือต้องมีความเข้มข้นที่แตกต่างกันระหว่างน้ำในไข่กับน้ำนอกไข่นะครับข้างนอกต้องเข้มข้นมากกว่าเพื่อให้น้ำออสโมซิสออกมาดังนั้นเราจึงใช้นี่เลยครับ น้ำผึ้งครับคุณผู้ชมครับ น้ำผึ้งใส่ลงไป น้ำผึ้งเนี่ยกลบไข่ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็จะเอา อันนี้กดไว้ เอาถ้วยเนี่ยกดไว้นะครับแบบนี้ครับ เพื่อให้ไข่เนี่ยมันจมอยู่ในน้ำผึ้งนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้ 1-2 วันครับคุณผู้ชมครับออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ ผมเอาชิ้นที่เอาออกมาแล้วให้คุณผู้ชมดูนะครับ สภาพมันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือไข่ไก่ที่แช่ลงในน้ำผึ้ง เหี่ยวเลยฮะคุณผู้ชมดูสิครับ จากผิวที่เต่งตึงลองเปรียบเทียบกันนะครับตอนแรกเป็นแบบนี้ พอแช่ลงในน้ำผึ้ง เหี่ยวเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับทั้งนี้ก็เพราะว่าน้ำจากในไข่เนี่ยมันออสโมซิสออกมาข้างนอกครับเพราะว่าความเข้มข้นของน้ำผึ้งมันมากกว่าน้ำในไข่ก็เลยทำให้ออกมาข้างนอกแบบนี้ เห็นไหมฮะ สภาพ คนละเรื่องกันเลย ทีนี้เราต้องทดลองกันต่อครับคุณผู้ชมครับว่าแล้วน้ำมันสามารถจะออสโมซิสกลับเข้าไปในไข่เพื่อให้มันกลับมาเต่งตึงแบบนี้ได้หรือไม่ใส่ลงไปในนี้ แล้วเทน้ำเปล่า กลับลงไปครับคุณผู้ชมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนผมจะใส่สีผสมอาหารลงไปด้วยเพื่อดูว่าน้ำจากข้างนอกจะเข้าไปข้างในไข่จริงหรือไม่นะครับใส่สีผสมอาหารลงไป แบบนี้ ทิ้งไว้ 1-2 วันครับแล้วมาดูสภาพกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่คือไข่ที่ทิ้งไว้แล้ว 1-2 วันในสีผสมอาหารนะครับ หยิบออกมา คุณผู้ชมครับ บวมเป่งเลย เห็นไหมฮะ มันกลับมาบวมเป่งอีกครั้งหนึ่งแล้วครับตอนแรกสภาพมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้มันกลับมาบวมเป่งเหมือนเดิมได้แล้วนั่นหมายความว่าน้ำออสโมซิสจากข้างนอกเข้าไปข้างในได้ครับ คำถามก็คือ มันเข้าไปได้จริงหรือเปล่า เตรียมมาครับคุณผู้ชม นี่ ผมทดลองแช่ลงไปในน้ำสีแดง แช่ลงไปในน้ำสีม่วง แล้วก็ฟองนี้แช่ลงไปในน้ำสีเหลืองนะครับ เราจะทดลองเจาะไข่ดูครับคุณผู้ชมครับหลังจากเจาะแล้วจะได้เห็นนะครับว่าข้างในเนี้ยมันเป็นสีตามที่เราทำการทดลองอยู่หรือไม่เราเริ่มจาก สีแดงก่อนแล้วกันครับ เจาะแล้วนะครับ น้ำกระจายออกมาคุณผู้ชม เป็นสีแดงครับเห็นแล้วนะครับว่าเป็นสีแดง เป็นรายการที่สดมากๆครับ ทั้งหมดนี่คือการทดลองออสโมซิสครับคุณผู้ชมครับจะเห็นว่าน้ำสามารถที่จะเข้าไปในไข่ได้และน้ำก็สามารถจะออกมาจากไข่ได้ก็เหมือนผิวหนังของเราเวลาเราไปแช่น้ำน้ำก็จะเข้าไปข้างในได้และน้ำก็สามารถออกมาข้างนอกได้เช่นเดียวกันครับเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าออสโมซิสนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงที่ผมเชื่อว่าเป็นคำถามค้างคาใจสาวๆซะส่วนใหญ่อาจจะมีหนุ่มๆบางคนครับกับกรณีที่บางคน กินอย่างเยอะเลยทั้งวันครับแต่ไม่อ้วนในขณะที่บางคนโอ้กินนิดเดียวนะฮะออกกำลังกายทั้งวัน อ้วนแทบแย่เลยครับเอ๊ะเรื่องเหล่านี้มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรสาวๆเขามีความคิดเห็นยังไงกันเรื่องนี้ลองไปฟังกันดูครับ
คิดว่าเรื่องน้ำหนักของคนเนี่ยหนึ่งคนอ่ะเป็นผลมาจากพ่อแม่จากพันธุกรรมหรือเปล่า
ไม่นะครับ
น้ำหนัก น่าจะมีนะ
ไม่ใช่พี่ว่าไม่ใช่เด็ดขาดกินมากเราไม่ออกกำลังกายมันก็จะอ้วน
โอ้ยพูดยากอ่ะ
มีส่วนค่ะแต่คิดว่ามีส่วนแค่ 20% นะ
จากพันธุกรรมสักประมาณ 40%
เห็นบางคนพ่อแม่เขาอ้วนลูกเขาก็ตัวอ้วนเหมือนกัน
ก็น่าจะเป็นเรื่องการกินแล้วครับ <laughs> อาหารการกินการออกกำลังกายอะไรพวกนี้
ความอ้วนคือของเราเรากินเอง
แต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆด้วยนะครับพานให้คิดไปนะครับว่าเอ๊ะน้ำหนักตัวมันถูกควบคุมมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าเลิกเลยออกกำลังกายพอกันทีทำยังไงน้ำหนักก็คงไม่ลงเรื่องเหล่านี้เป็นเพราะพันธุกรรมเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า พี่นิ่มมีคำตอบเรื่องนี้ครับ
ทานอะไรดีนะ
สั่งอะไรก็สั่งเหอะนิ่มหิว
เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวนะ
ผัดไทยผัดไทยโอเค
ผัดไทย ผัดไทยกุ้งใหญ่แล้วก็
ได้
ยำรวมมิตรทะเล
ยำรวมมิตรได้โอเค
แล้วก็ทอดมัน
ทอดมันได้
ทอดมันก้อนเบ้อเลยเนาะได้นะแล้วก็เอา
ได้ได้ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องสั่งเยอะกินกันสองไม่เอาแล้วนี่
เดี๋ยว ต้องเอาข้าวไม่กินข้าวไม่อิ่ม
เดี๋ยวอ้วน
ข้าวผัด ก็ผัดอีกจานหนึ่ง
เดี๋ยวอ้วนไม่เอา
ไม่อ้วน รับรองไม่อ้วน นี่คือมื้อธรรมดาของดิฉันค่ะ
เอ้ยแต่แปลกนะเธอกินเยอะแต่ไม่อ้วนนะนิ่ม
ใช่ บอกไม่ถูกเลยเป็นพยาธิหรือโชคดีก็ไม่รู้เปลืองมากเลยอะ <laughs> คุณผู้ชมคะ
เหรอ
บางคนเนี่ยทานเยอะแล้วไม่อ้วน
อ่า
บางคนทานน้อยแต่อ้วน แท้จริงแล้วนะคะ
ค่ะ
อยากทราบเหมือนกันว่าทำไมบางคนกินแล้วอ้วน บางคนกินแล้วไม่อ้วนค่ะ เรามักจะมีคำถามอยู่เสมอนะคะ เมื่อเห็นเพื่อนบางคนกินเยอะกินจุแต่ไม่อ้วน และคำตอบก็มีแตกต่างกันไปค่ะ เช่นเป็นพวก hyper บ้าง ระบบเผาผลาญอาหารดีบ้าง พยาธิเยอะบ้าง คำตอบเหล่านี้ไม่ผิดนะคะ แต่มีเหตุผลที่มากกว่านั้นที่อธิบายว่าทำไมคนบางคนกินเยอะแต่ไม่อ้วน นักวิทยาศาสตร์เชื่อค่ะว่ารูปร่างและน้ำหนักตัวของคนเราแต่ละคนนั้นถูกกำหนดโดยพันธุกรรม หรือว่ายีนถึง 60-70% เราเกิดมาจากการรวมตัวกันของลักษณะพันธุกรรมของพ่อแม่ค่ะ การผสมผสานกันของทั้งยีนเด่นและยีนด้อยทำให้คนบางคนมีตัวสูง คนบางคนมีตัวเตี้ย มีผิวขาว มีผิวดำ มีผิวคล้ำ แตกต่างกันไปนะคะ ความอ้วนความผอมก็เกิดจากยีนเช่นเดียวกันนี่แหละค่ะ ที่ผ่านมานะคะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบยีนที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนได้หลายตัว เช่น ยีนที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่ทำให้อยากอาหาร หรือยีนที่เกี่ยวข้องกับการก่อตัวของเซลล์ไขมันค่ะ ส่วนยีนที่ทำให้ผอมนะคะ เพิ่งจะค้นพบเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ คนที่มียีนนี้อยู่ และถ้ามันทำงานได้ดี ก็จะทำให้คนคนนั้นผอมนะคะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบรรพบุรุษของคนที่มียีนนี้เป็นพวกที่ปรับร่างกายให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี นั่นก็คือในอดีตการหาอาหารนั้นยากกว่าปัจจุบัน จึงต้องทำให้ร่างกายมีขนาดเล็ก ใช้พลังงานน้อย ไม่ต้องทานอาหารมาก ก็สามารถดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ แต่ความเชื่อเรื่องที่ว่าความผอมเป็นเพราะกรรมพันธุ์ก็ไม่สามารถจะใช้ได้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าคนที่กินเยอะแต่ไม่อ้วนมีให้เห็นเป็นส่วนน้อย นั่นก็คือมีปริมาณเพียงแค่1ใน5คนเท่านั้นค่ะ ที่เหลือกินเยอะแล้วอ้วน <laughs> ถึงแม้ว่าบรรพบุรุษจะมีรูปร่างที่ผอมบางก็ตามก็ไม่ช่วยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ารูปแบบและชีวิตของคนเราที่เปลี่ยนไปค่ะ นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวร่างกายที่น้อยลงแล้วนะคะ การกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงในปริมาณที่มาก ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนที่มีบรรพบุรุษผอมกลายเป็นคนอ้วนได้ค่ะ นี่เป็นการอ้วนที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการอ้วนเพราะพฤติกรรมค่ะ สรุปก็คือว่าไม่ใช่แค่เฉพาะบรรพบุรุษนะคะที่จะให้ยีนมากับเราในยีนที่ดีทำให้เราเนี่ยไม่อ้วน
สรุปว่า
จริงๆแล้วเนี่ยนิ่มก็ดูแลตัวเองด้วยก็ต้องมีการออกกำลังหรือว่าทานให้น้อยลงในบางมื้อนะคะ
ค่ะ
Did you
ฟังอย่างนี้ก็โล่งอกนะครับสรุปว่าเราก็มุ่งมั่นออกกำลังกายเลือกอาหารที่มีประโยชน์รับประทานก็สามารถควบคุมน้ำหนักได้กันต่อไปนะครับช่วงนี้พี่นาฮะทานของเย็นไม่ค่อยได้ไอศครีมนี่ไม่ทานเลยนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่เรื่องควบคุมน้ำหนักครับนางเสียวฟันคุณผู้ชมครับกินของเย็นเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยฮะไม่รู้ว่าไออาการเสียวฟันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับพี่นามีคำตอบครับ
เอา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Did You Know นะคะวันนี้กรุณามาอยู่ถนนข้าวสารร้อนมากเลยไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า มากับคุณจ้อ อย่าเพิ่งถามนะคะว่าคุณจ้อไปไหนเพราะว่าแกเนี่ยเดินมากเหนื่อยก็เลยไปนวด 2-3 ชั่วโมงแล้วนั่งรอไม่มาสักที แล้วอากาศก็อ้าวมากเลย เสียวฟันมากเลยอะ เสียวฟันนี่เกิดจากอะไรเคยเป็นใช่ไหมคะเวลาทานอะไรเย็นๆแบบนี้เนี่ยเราจะมีอาการเสียวฟันมันเป็นเพราะว่าเราดื่มของเย็นหรือว่าเป็นเพราะว่ามีอาการบางอย่างของเหงือกอย่างเช่นเหงือกอักเสบ หรือว่าเป็นเพราะว่าอายุเรามากขึ้น ช่วงหน้ากลับมาติดตามดีกว่าค่ะทำเรื่องไว้หนึ่งเรื่องนะคะรอคุณจ้อเดี๋ยวแกจะกลับมาสัก 4 โมงเย็น
Did you know คุณรู้หรือไม่
เชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยประสบกับปัญหาเสียวฟันมาก่อนทำให้รู้สึกทรมานเมื่อเวลาทานอาหารไม่ว่าจะร้อนจะเย็นหวานหรือเปรี้ยวหรือแม้กระทั่งขม อาการเสียวฟันที่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มีสาเหตุมาจากอะไรนะ ก่อนอื่นเรามาดูโครงสร้างของฟันจากด้านในมาสู่ด้านนอกกันก่อนค่ะ ฟันแต่ละซี่ของเราข้างในจะมีเส้นประสาทอยู่ ถัดมาก็เป็นเนื้อฟันแล้วก็มีสารเคลือบฟันโดยปกติเคลือบฟันที่อยู่ด้านนอกเปรียบเสมือนกำแพงป้องกันเส้นประสาทที่ไวต่อความรู้สึก แต่เมื่อฟันผุหรือเคลือบฟันหลุดออกเนื้อฟันก็จะถูกเปิดออกค่ะ และในชั้นเนื้อฟันนี้เอง จะมีท่อเนื้อฟันเล็กๆที่มีปลายประสาทและภายในมีของเหลวอยู่เมื่อเรารับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่ร้อนเย็นหวานหรือเปรี้ยวเข้าไปมันก็จะทำให้ของเหลวพวกนี้เคลื่อนที่เข้าไปในท่อเนื้อฟันแล้วมันก็จะไปกระตุ้นปลายประสาทให้เกิดการตอบสนองหรือการเสียวฟันนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วอะไรเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการเสียวฟันนะ จริงๆแล้วสาเหตุของมันมีหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีปัญหาโรคเหงือกอักเสบ
ผม กัดอีกทีครับ
เหงือกร่นอยู่แล้ว หรือจะเป็นการแปรงฟันบ่อยหรือแรงเกินไป
ดีครับ
รวมถึงการใช้ขนแปรงที่แข็งเกินไป นอกจากนี้ยังเกิดจากคนที่ชอบทานอาหารที่มีรสเปรี้ยวหรือเป็นกรด อย่างน้ำผลไม้แล้วน้ำอัดลม นี่ก็มีส่วนทำให้เกิดเสียวฟันเช่นกัน การนอนกัดฟันหรือแม้แต่การใช้ยาสีฟันแบบไวท์เทนนิ่งก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งค่ะ ที่ทำให้บางคนรู้สึกเสียวฟันได้ง่ายกว่าคนอื่นด้วยเช่นกัน เสียวฟันยังไม่หายเลยนะผู้ชมสงสัยกลับไปบ้านเนี่ยต้องไปเช็คแปรงแล้วนะคะว่าแปรงที่กรุณาใช้อยู่เนี่ย ขนมันนุ่มขนมันนิ่มหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีส่วนเยอะเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอาจจะต้องลดการทานอะไรเย็นๆหรือว่าทานเครื่องดื่มที่เป็นกรดนะคะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการเสียวฟัน แต่ถ้ามาหายสงสัยต้องไปหาคุณหมอแล้วล่ะค่ะช่วงนี้ไม่ได้หาคุณหมอฟันมานานนะคะแล้วจะไปขูดหินปูนด้วย
ทีนี้คำถามก็คือแล้วถ้าเราเริ่มมีอาการเสียวฟันจะรักษาได้หรือเปล่าหรือว่ามีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับอยู่ในสตูดิโอกับผมแล้วครับคุณหมอนรงค์โพธิเกตหรือว่าหมอโอนะครับสวัสดีครับหมอโอ
สวัสดีครับไก่ภาสิทธิ์ครับผมสวัสดีครับ
หมอโอครับถามอย่างนี้ก่อนคือ ถ้าเป็นรุ่นพี่กรุณาเนาะเราเข้าใจได้เกิดขึ้นได้ครับเสียวฟันวัยปูนนี้แล้วแต่ถ้าเป็นวัยเด็กหรือว่าวัยรุ่น จะมีอาการเสียวฟันได้หรือเปล่าครับ
เป็นได้นะครับแต่ว่าในวัยเด็กเนี่ยจะมีน้อยกว่านะครับเพราะว่า ส่วนโครงสร้างของฟันเนี่ยแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับจะเกิดในวัยที่เรียกว่ามีฟันแท้ขึ้นไปนะครับเพราะโครงสร้างของฟันแท้เองเนี่ยนะครับส่วนที่เป็น
อ๋อ มา ครับ
เขาเรียกเคลือบฟันที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุด ส่วนที่เนื้อฟันเนี่ยนะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่อ่อนแอหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนเนื้อฟันเนี่ยแหละครับที่มันจะมีท่อเป็นเล็กๆๆๆเป็นล้านๆรูเนี่ยนะครับเข้าไปสู่โพรงประสาทฟัน
ครับ
ท่อนี้เองเนี่ยเป็นท่อที่นำความเสียวฟันเข้าไปสู่ประสาทฟัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของวัยรุ่นหรือวัยคุณกรุณาอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเสียวฟันได้นะครับ
อ๋อ เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าเสียวมากเสียวน้อยเท่านั้นเองนะครับผม
อ๋อ ครับ ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุคืออะไรแล้วก็ไปรักษาตรงสาเหตุนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
คุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าอย่างเช่นสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วจะรักษายังไง
เอาสาเหตุทั่วไปนะครับที่เวลาคนมาแล้วบอกว่าเสียวฟันจังเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจากผิวเคลือบฟันนะครับที่มันหายไปนะครับ
ครับ
เช่นอาจจะเกิดจากการสึกจากการแปรงฟันโดยใช้แปรงที่ค่อนข้างแข็งนะครับหรือการใช้ยาสีฟันที่เขาเรียกว่ามีผงขัดอยู่นะครับ
อืม
การที่ยาสีฟันมีผงขัดเนี่ยเราเช็คง่ายๆก็คือเอายาสีฟันบีบที่ปลายนิ้วมือลองขยี้ดู
ครับ
ถ้ามันหยาบเมื่อไหร่แสดงว่ามันมีผงขัดหยาบอยู่ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวเคลือบฟันหายนะครับพอผิวเคลือบฟันหายปุ๊บเนื้อฟันที่เมื่อกี้ชี้ให้ดูนะครับก็เปิดนะครับไอ้รูเล็กๆพวกนี้มันเหมือนระบบไฮดรอลิกรถยนต์
ครับ ครับ
นะครับพอมันมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิน้ำจะมีการดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกนะครับก็จะรู้สึกเสียวฟันขึ้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาก็คือ เอาทำยังไงก็ได้ไปปิดบล็อกรูนั้นนะครับน้ำมันก็จะได้มีการขยับ
อืม ครับ
นะครับซึ่งการบล็อกรูนั้นก็มีหลายวิธี เช่น การใช้ยาสีฟันลดการเสียวฟัน มันก็จะมีสารนะครับซึ่งจะเข้าไปบล็อกไม่ให้มันมีการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับอาการเสียวฟันก็จะลดลง
อืม ครับ
นะครับ
ท้ายสุดนี้คือจะทำยังไงคนทั่วไปปกติเพื่อไม่ให้เกิดอาการเสียวฟันมีคำแนะนำยังไงไหมครับคุณหมอ
อันแรกเลยนะครับก็คือว่า งดพวกอาหารเปรี้ยวนะครับคนไข้บางท่านเนี่ยทานเปรี้ยวเยอะมากนะครับพวกนี้ก็ทำให้เกิดการกร่อนของผิวเคลือบฟันเหมือนกันนะครับอันที่2ก็คือว่าการใช้ขนแปรงที่เขาเรียกว่าอย่าแข็งมากนะครับให้ใช้ขนแปรงนุ่มนะครับแล้วก็ใช้ยาสีฟันที่เรียกว่าไม่มีผงขัดนะครับแล้วก็ใช้ยาสีฟันลดการเสียวฟันนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถลดการเสียวฟันในช่องปากเบื้องต้นได้นะครับแต่ว่าถ้าทำลักษณะนี้แล้วยังมีอาการเสียวฟันอยู่พบทันตแพทย์นะครับแล้วก็ทันตแพทย์จะให้คำปรึกษากับท่านแล้วก็จะแนะนำการรักษาที่ถูกวิธีต่อไปนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม รักษาหายได้ไม่สูญเสียฟัน
ไม่สูญเสียฟันแน่นอนครับผม
ครับโอ้โหวันนี้ชัดเจนมากขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว Quiz You Know ครับตอบคำถามชิงแก้วใบนี้สวยใช่ไหมครับถ้าอยากได้ตอบมาเลยครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมทำการทดลองครับให้น้ำมันผ่านเข้าไปในเยื่อไข่เนี่ยมันผ่านเข้าไปด้วยวิธีอะไรครับช้อยที่1 paralysis ครับ2 mitosis และ3 osmosis ครับพูดในรายการไม่รู้กี่รอบเลยไม่ยากเลยใช่ไหมครับส่งคำตอบมาที่ด้านล่างนี้เลยครับอีเมลของเรา didyouknowshow@alkalink.com นะครับอย่าลืมครับคุณผู้ชมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้เราได้ติดต่อกลับไปด้วยนะครับและเราจะส่งแก้วใบนี้กลับไปให้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับติดต่อกับเราได้มีคำถามอยากให้เราหาคำตอบ Facebook Fanpage ของเราครับหรือจะชมรายการเราย้อนหลังผ่านทาง YouTube ก็ได้นะครับรวมไปถึงเจอผมเป็นประจำได้ในรายการ Did You Know Show นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับ Did You Know Show สวัสดีครับ
รู้หรือไม่ในอวกาศมีเสียงรู้หรือไม่ทำไมพริกไทยทำไมจามรู้หรือไม่ทำไมใบไม้ถึงเป็นสีเขียว
โอ้ น้ำกระจายออกมาคุณผู้ชม เป็นสีแดงครับเห็นแล้วนะครับว่าเป็นสีแดง เป็นรายการที่สดมากๆครับ ผมเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย
Did you know คุณรู้หรือไม่